สวัสดีพี่น้อง นอนหัวก็ตื่น แต่ได้ยินว่านางเอกใหญ่สาวบึงกุย มันมาซอกผมปอใสไปใส่งาน เดี๋ยว เรามีเรื่องต้องคุยกันเด้ออีอ้วน เดี๋ยวเราสิลงไปหาโต ป๊าดโต บ่ได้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  เราต้องลงไปหาโตอีอ้วน พี่น้องตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง พาเราลงไป เราลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องเจอ ต้องเจอ มันต้องเจอกัน มันต้องเจอกันสักรอบหนึ่ง มันต้องเจอกันสักรอบหนึ่ง เดี๋ยว นี่ ดาราใหญ่ นี่ติ๋ม เดี๋ยว โอ้ ได้ ได้ค่ะ มาแล้ว มันบ่แม่นเรื่องแล้ว อ้าว เช็คของก่อน อ่า อ่า นั่น นั่น พรมพร้อม พรม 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 พรมแล้ว หนึ่ง สอง สองอัน พรมจักผืน จักผืน เดี๋ยวเขาเช็คก่อน สามผืน เต้น เต้นค่ะ เต้นสีฟ้า ฮัลโหล ฮัลโหล เต้น
Backdrop backdrop
ใส่อีหัวหน้าวงอยู่ใส่ อีหัวหน้าวงไปใส่
เจ้าว่าอีแม่
เออ คุณหัวหน้าวงไปใส่
จ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ซอเอาซอ
ซ้อสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
สอบ
วงหยังนี่
อ่าอ่านนะคะนั่นอ่านโหลดนั่นคณะอะไรคะนั่น
เพชรบึงกุย
เออจ้า
คุยมาจากอะไร
โฮมแม่โต
<laughs>
เขาของใจโฮม
เอา
ถ่าย
บ่หูคือกันค่ะทั้งคอนวอยเพิ่นนั่นจัดมาไหมค่ะ
ผู้ใดคอนไว้ทางใด
เอ่อกิตติทองวนิชค่ะ
คิตตี้เนี่ยเป็นคอนวอยเหรอบอก
คอนว่ากิตตีแมันบ่
ค่ะ
แล้วผมเขาได้ตัว
อ่ะก็ถามอันคอนวอยคือกันค่ะ
ติดตามแล้ว
มันบ่ใช่แล้ว
ถามมึง ฮะ
มันบ่ใช่แล้ว
จักเลี้ยว ค่าเช่าเท่าไหร่สั่นค่ะ
เอาส่องมานี่ ข่อยมาท่วงคาโฮมแล้วพี่น้อง
โอ้ย
มีค่าอย่างแน่
คาโฮมคาโฮม
อ๋อไหนมาไหนจกแล้วจกแล้ว
หมดหมดตัวมิซ้ำนี่เด้อบัดนี้
บ่เอาเงิน
เอาหยังบัดนี้
ฝากซองให้ฉัน
โอ้
ฝากช่องให้ฉันฉันว่าเอาเป็นเงิน
ฝากซองเดี๋ยวนี้
เออช่องหยังฮะนี่
ครูปอลำเพลิน
โอ้ช่องครูปอลำเพลิน
ฝากให้เฮา
Official พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากให้เฮาพี่น้องในนี่เบิ่งอยู่นี่ฝากให้ฝากให้เฮา
เออ
พันสามเก้าสิบ
เดี๋ยวนี้
เท่าไดก็
พันสามเก้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบคนชมตอนนี้นะครับ
พันสี่คนแล้ว
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครูปอลำเพลิน Official
ว่าสันเฮาจะเอาคาเซาน้ำโต
โอ้
ถ้าโตบ่บอกพี่น้องโตเดี๋ยวนี้
เออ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 ปาด
บอกแม่
มาตามเออ
บอก
กดกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่อง ช่องงานกับ
จำบ่ได้จำชื่อซองบ่ได้แล้ว
ครูปอลำเพลิน Official หรือปอใส่เนี่ยวางเลยครูปอเออครูปอลำเพลิน
ครูปอลำเพลิน
Official แล้วก็ช่องแดนเซอร์ Official ฝากให้เด้อพี่น้องฝากไปกดติดตามถ้าบ้านนั้น
ไปกดติดตาม แมนค่ะ
ตามให้แล้วไปกดติดตามด้วยครูปอ
ถ้าบ้านนั้นข่อยสิได้เสียค่าห่มข่อย
กับขาพรม
กับค่าพ่ม
ขาเต้นสีฟ้า
ค่าเต้นที่ฟ้าอีก มีก็หลายอันแท้
แมนค่ะ แมนค่ะ
backdrop กับแม่นี่นั่น
แบกดรอปกับแมนได้นั่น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 
เออ backdrop อีก
โอ้ยขอโทษขออภัยยืมสะก่อนตั้งวงใหม่บ่มี
เอาเอา เบอร์อยู่นี่เขายืมเวทีเพิ่นมาบอก
หมอลำยืม
หมอลำยืมบอก
ยืม
อ๋อ
สิเปลี่ยนคณะไม่แล้ว ยิบยืนลุงลำเพิ่น
หยิบยืมหยิบยืมเพชรบุงกุย
เออยิบยืม
เอาไปซ้ำนี่แหละพี่น้องเพราะว่าลงลงมาหาเพิ่นอ่ะ
ซ้ำไหนซ้ำไหน
พี่หลิวว่าอย่างไร
ซ้ำไหนก่อน
จักหน่อย
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ป้าไปกดติดตามก่อน
ขอบคุณนะคะ
อัน
ไป
ขอบคุณนะคะ
หัวนะ
ถามเบอร์บอกชื่อช่องที
เข้ามานั่งคุ้มเอาแนวเส้นเด้
ช่องชื่อว่าอะไรนะคะครูปอ
ช่องครูปอลำเพลิน Official ค่ะ
ครูปอลำเพลิน Official
ให้พี่น้องเนาะให้พี่น้องสนับสนุนช่องที่มีนามสกุลเข้ามาลำเพิ่น
ค่ะ ติดตามให้แน่ สนับสนุนทุกช่องเด้อค่ะ
Official
เข้าไปติดตามให้แน่แต่ว่าช่องนี้ก็อย่าติดตามหลาย
ทุกทุกคนเลย เนี่ยผู้วางสั้น
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ป๊อปปี้ที่พิมพ์ให้
เอา ขอบคุณนะคะ
ที่พิมพ์ให้ว่าครูปอลำเพลิน Official นะครับขอบคุณนะครับครูปอใสงามเนาะ
อันนี้คนละเคิงบ่
อันนั้นคนละครึ่ง
ไปหลุดคนละเคิงไหมบ้านี่
บอละจ้าตะโลดเต็ดสุดพุ่นแล้วนี่
หนู โอ้สัตว์โละโละบ่
บโล
จบเพราะแกไปก่อนเขาใช่ไหมครูปอใส
โอ้ยเขามานั่งเอาของเส้นเด้พี่น้องเขามานั่งเอาหยังเด้
ครูปอใสงามเนาะงามหม่องใดบู
อะไรบุ
เติบหนึ่งอยู่
โอ
ว้า
้ ย
เขาก็เติบหนึ่งอยู่เขามานั่งเอาของเส้นเด้พี่น้องเขาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้นี่มานั่งเอาของเส้นเพิ่นยืมเฮาเพิ่นยืมเพิ่นก็บ่บอกเฮาคอนวอยอ้วนแม่นบ่
แม่แล้วแล้วเป็นคนที่มักวีนแต่ว่าแล้วครับแล้ว
อ่า คอนวอยอ้วน
แล้วใจดีครูปอแล้วใจดี
ข่อยได้ซื้อดอกพี่น้องแต่ข่อยบ่ได้สนใจหยังดอกข่อยได้แล้วข่อยก็แล้ว
นั่นกับวีนในเรื่องงานนั่นล่ะ
มีซื้อฉันบ่ต้องห้าใบแต่ขัดต่ำสิบใบจบ
เห็นครูปอสองนาทีกับมีแหงแม่นบอกครับ
นี่ต้องเป็นของข่อยจบฉันล็อกไว้แล้ว
<laughs>
หนูก็สิเขียนหลายก็มูแต่
ผู้เดียวเอาจักใบน่ะ
บาย
เป็นสิบ
สิบใบพูดแล้วเบ
โอ
โอ
ย้
้
ย
ยเนาะ
เขาผสมเขาจะลุ้นรางวัลเขาจะลุ้นอิหยังก่อสกูตเตอร์ไฟฟ้าติ
สกูตเตอร์
จักรยานไฟฟ้า
<laughs> บอขี่จักรยานอะไรให้เป็นสกูตเตอร์ก็ต้องมาเบิ่งอยู่สาวหน่อย
อะเพชรบึงกุยบ่มีลุงน้ำเพิ่นจ้า
คือเอิ้นแม่
ครูปอใส่แกดื่มน้ำเก๊กฮวยแล้วแกด้วย
ไม่มีค่ะไม่เคยกินเหล้า
ช่วงเฮ็ดงานแล้วสิบ่กินเด้อพี่น้องเก๊กฮวยแล้วบ่กิน
ไม่กินเหล้าค่ะกินบ่ได้ช่วงนี้ฉีดวัคซีนยานตาย บอกไม่ให้เว้าลาวเหรอ
บ่ให้เว้าคำว่า ต้องเอาแบบน้ำเก๊กฮวยมันจั่งแม่น
น่าจะว่าเว้าดอก
ให้ครูปอร้องเพลงด้วย เจ้า เจ้าสิให้จักบาทเอาแล้วแล้วตะกี้แล้วเป็นนักร้องประกวดเด้อ
เราจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
แต่ว่าเราหาบ่ร้องให้คนฟังง่ายๆ
เข้ามาห้องนี้เพราะว่าเขาต้องมาเบิ่ง
ติดตามแล้วอาจารย์
เขียนตัวผู้ใดมาหอดก็เขียน
เอาขอสิ ขอสิจับฉลากน้ำเพิ่นเอาเอาคือบ่เขียนชื่อฉัน ฉันมาหอดก้อนหมู่แหม ตัดเอาไหม
แม่อสมมาจ้ามื้อนี้เพิ่นพอได้อยู่จ้า
<laughs>
เอาคือบ่มีชื่อฉัน
เอาแม่เอาแม่เขียนก้อนเอาให้แม่เขียนก้อนเลยเอา
ผู้เดียวนี่นะ
ปฐมแม่เลิกเลยเอา
บ่ยอมเด้อเฮาไปไล่เบิ่ง
พอใส่เนาะ
ติดตามทุกช่อง
ไปไล่เบิ่งของ อู้ดีกับข้าวงานวันเกิดหมู่อั่นเจ้ปุ๊กลุกเพิ่นเพิ่นจัดวันเกิดเพิ่นเอาหมูกระทะมาเลี้ยงเพิ่นเพิ่นมีฮอดทีมงานกล้อง
นี่เด้อได้แล้วเด้อพ่อเฮียปอเด้อนี่เด้อ
เฮ็ดฮอดเวทีเวหยัง บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบิ่งก่อนว่าแม่นชื่อเราบ่หนู
เออนี่
จ้าครูปอใส
ปอสวย
คือคือใบเดียว
ฮะ
คือใบเดียว
อ่า คุณป๊อปปี้ครับที่พิมพ์ชื่อช่องให้แดนเซอร์ลำเพลิน Official
เอาจัก เอาจักเอาเอาเอาจักอันซื้อสนะ
แม่น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย พุกลุกเกิน น่าจะได้น้ำเขา
กดติดตามครูปอแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะก็สร้างเราเดี๋ยวเอาช่องตำกันเลยเฉิดเราบ่สนใจผู้ใด
แต่กี้แล้วก็มีช่องในพี่น้องคนติดตามกลายอยู่แต่บัดที่นี่ช่องแล้วหายเราก็เลยต้องได้เฮ็ดใหม่
บ่ได้หาย ช่องบ่ได้หาย
ปุกลุกลงไปแล้ว
เมลมันเข้าบ่ได้
ถ้าติดตามเมลเราเขาบ่ได้
พี่ก้าเนาะ
อืมนี่
อันนี้ซื้อข่อยบอก
เออเอา
ขอบคุณนะคะ อุ้ยให้ได้ในเด้อพี่น้อง
สาธุ
แม่น
ให้ได้ก็ดีใจน้ำเพิ่นเบิดทุกคนนั่นล่ะ
สำหรับ
เพราะว่าผู้ใดได้ก็คือได้ใส่น้ำกันเบิด
ช่องนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่
พี่แอน
คลิปหน้านะคะ
ติดตาม
พี่แอนเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ